จากโจทย์ข้อนี้ เรารู้อะไรบ้างคะ อันนี้คือ E อันนี้เป็น V R ใหญ่หรือ V R เล็กคะ V R ใหญ่นะคะ ข้อกอไก่ก็จะถามหาความต่างศักย์ที่ความต้านทานภายใน อันนี้ก็จะเป็น V R อะไรเอ่ย V R เล็กนะคะ อันนี้รู้อะไรคะ รู้ I ถามหาความต้านทานภายใน ตัวย่อก็คือ R เล็ก เวลาที่เราอ่านโจทย์เสร็จเราก็จะมาเขียนวงจร โดยวงจรจะเป็นตามเอ่อเส้นสีน้ำเงิน แล้วก็ค่าต่างๆที่โจทย์ให้จะเป็นตามเส้นสีแดง V R เล็กเป็นสิ่งที่เราอยากรู้ รวมถึง R เล็กด้วยนะคะ ก็จากสมการนี้ เราอยากรู้ V R เราต้องทำให้อยู่ตัวเดียว ตอนนี้ V R ใหญ่ทำอะไรอยู่คะ บวกอยู่ แก้สมการก็จะเป็นลบ อ่า เอาไปลบ ก็จะแทนค่าตามที่โจทย์ให้เป็น หก ลบ สี่จุดห้า จะได้ V R เล็กออกมา ก็จะได้ข้อกอไก่ค่ะ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะ ต่อไปขอไข่ เราจะใช้จากสมการนี้ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยได้จากข้อกอไก่ I ได้จากที่โจทย์ได้รับ ถามหา R เล็ก ก็จะแก้ R เล็กให้อยู่ตัวเดียว ดังนั้น I คูณอยู่ แก้สมการก็จะเป็นหารนะคะ ก็จะแทนค่าลงไป ตามที่โจทย์กำหนด และที่เราคำนวณได้ ดังนั้น R เล็กมีค่าเท่าไหร่คะ สาม โอห์มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อขอไข่ค่ะ